ทำ Reel Instagram ยังไงแบบไม่เอาหน้าออกนะคะ โดยที่วันนี้เราใช้เป็นรูป product นะคะ วันนี้โค้ชแอ้จะมาสอนฟรีให้กับทุกๆคนเลยนะคะ ว่าโค้ชแอ้เนี่ยใช้ในช่อง Instagram เนี่ยมีหลายๆน้องๆหลายๆคนมาถามโค้ชแอ้ว่าโค้ชคะช่วยสอนวิธีการตัดคลิปให้หน่อยว่าโค้ชแอ้ใช้วิธีการไหนนะคะ วันนี้จะมาแจกคีย์แพงให้กับทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะที่เข้ามาดูโค้ชโค้ชแอ้ในช่อง YouTube เนาะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะ วันนี้จะมาสอนฟรีในการทำคลิป reel ยังไงให้ดูน่าสนใจแล้วก็เพิ่มผู้ติดตามนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย จะบอกเลยนะคะว่าโค้ชแอ้จะทำอ้างอิงจากคลิปนี้เนาะพอดีว่ามีน้องๆมาถามโค้ชแอ้ค่อนข้างเยอะ ให้สอนวิธีการทำคลิปนี้นะคะ โอเคเนี่ยอ่า วันนี้จะมาสอนฟรีให้กับทุกๆคนเลยนะคะ โอเค อ่า งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาต ไปอีกหนึ่งหน้าจอหนึ่งนะคะ อ่ะ โค้ชแอ้จะบอกเลย โค้ชแอ้ใช้คลิปนะคะ โค้ชแอ้ใช้แอปที่มีชื่อว่า วี เอ็น นะคะทุกคน เป็นแอปนี้เนาะ เป็นแอปฟรี เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็จะรู้จัก วี เอ็น เนาะ แต่ว่าส่วนมากถ้าใครที่ใช้ TikTok ก็จะใช้เป็น CapCut นะอ่ะแต่อันนี้เป็น วี เอ็น นะทุกคน โอเค ให้ทุกคนมาที่ตรงนี้มุมบวกนะคะ อันดับแรกที่เราต้องทำเลยก็คือเราต้องเตรียมรูปนะ อันนี้มีทั้งหมด สิบแปด รูปนะคะ ก็ให้ทุกคนมาที่ New Project นะคะ แล้วก็มาที่ Photo อ่ะอันนี้เห็นไหม อันนี้เป็นรูปที่โค้ชแอดเตรียมไว้แล้วนะคะ ทั้งหมด สิบแปด รูปนะคะทุกคน โดยที่รูปที่หนึ่งถึงรูปที่แปดเนี่ยมีความยาว ศูนย์จุดสอง โอ้โห ถ้าเราเนี่ยไปนั่งตัดตัดตัดเนี่ยมันจะยุ่งยากใช่ไหม วันนี้โค้ชแอร์มีเทคนิคง่ายๆเลยนะคะ ก็ให้ทุกคนมาที่ตรงนี้ กดไปที่หนึ่งรูปแล้วนะคะ โอเค แล้วก็ให้เรามาที่ตรงนี้ ทริมตรงนี้นะคะ แล้วก็กดไปที่ ศูนย์จุดสาม อ่า โอเค อ่ะ โค้ชแอร์มาที่ ศูนย์จุดสอง อันนี้นะคะเพราะรูปที่หนึ่งถึงรูปที่แปดโค้ชแอร์ใช้เป็น ศูนย์จุดสอง นะคะทุกคน จะบอกเลยว่าอันนี้ วี เอ็น อันนี้เป็นแบบฟรีนะคะทุกคนก็ให้ลบ อันนี้เราสามารถลบได้เลยนะคะ เราก็ลบ นี่กดลบได้เลย ที่สำคัญอย่าลืมว่ารูปที่เรานำมาต้องเป็น เก้าต่อสิบหก นะคะ ให้เรามาที่ตรงนี้แล้วกดคำว่า เก้าต่อสิบหก นะคะทุกคน โอเค รูปแรกได้แล้วนะคะ เราเหลืออีกเจ็ดรูปใช่ไหมคะทุกคนอันนี้เทคนิคที่โค้ชแอ้ใช้นะ ก็คือในการ Copy โค้ชแอ้ Copy ไปอีกเจ็ด หนึ่ง อ่า สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่า โอเค พอได้แปดรูปแล้วใช่ไหมคะ อ่า โอเค พอรูปแรกปุ๊บ ให้เรากดมาที่รูปอันที่สอง แล้วเราก็กด replace ไปเลยนะคะ ใช้รูป นี่ข้อดีของตัว วี เอ็น นะคะ ก็คือพอเราใช้หนึ่งรูปแล้วใช่ไหม แล้วมันจะขึ้นว่า use เราก็รู้เลย อ๋อ รูปนี้เราใช้แล้วเราจะได้ไม่ไม่ต้องใช้ซ้ำนะคะทุกคน อ่า ได้รูปที่สองแล้วนะคะ ถัดมารูปที่สาม อ่า โอเค รูปที่สี่ อ่า โอเค รูปที่ห้า ปุ๊บ อ่า รูปที่หก อ่า รูปที่เจ็ด รูปที่แปด อ่า เราได้แล้วนะคะ ทั้งหมดเดี๋ยวนะ นับก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่า เราทำเกินมาหนึ่งรูป โอเค หนึ่งถึงแปด เราใช้ ศูนย์จุดสอง เราได้แล้วนะคะ รูปที่เก้า เราใช้ ศูนย์จุดแปด โค้ชแอ้ใช้ ศูนย์จุดแปด นะทุกคน ก็ให้เรามาที่กดตรงรูปตรงนี้นะคะ แล้วก็กดมาที่ trim ตรงนี้เนาะ นี่สมมุติอันนี้มันเป็นหนึ่งวิ หนึ่ง หนึ่งวิใช่ไหม เราใช้ ศูนย์จุดแปด อ่า โอเค ปุ๊บ ถัดมารูปที่สิบถึงรูปที่สิบหก โค้ชแอ้ใช้ ศูนย์จุดหก ให้เราเลือกรูปแรกก่อน อ่า อันนี้กดมาปุ๊บ ใช้โค้ชแอ้ใช้ ศูนย์จุดหก อ่า โอเค แล้วเหลือได้รูปที่สิบแล้วใช่ไหมคะ เหลืออีกห้ารูป โค้ชแอ้ก็ใช้วิธีเดิมก็คือ copy เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่า เรารู้ว่ารูปที่สิบ อ่า รูปที่สิบเอ็ด รูปที่สิบสอง รูปที่สิบสาม รูปที่สิบสี่ รูปที่สิบห้า รูปที่สิบหก อ่า โอเค เราใช้ทั้งหมด สิบแปด รูปใช่ไหมคะ อ่า เหลืออีกสองรูป รูปที่สิบเจ็ด กับรูปที่สิบแปด รูปที่สิบเจ็ด โค้ชแอใช้ ศูนย์จุดห้า ให้ก็มากดนี่ แล้วเราก็กดไปที่หนึ่ง ศูนย์จุดห้า ปุ๊บ โอเค อ่า รูปที่สิบแปด ใช้รูปนี้ ศูนย์จุดสาม โอเค เห็นไหมคะทุกคนได้แล้วนะทุกคน นี่ โอเค แล้วหลังจากนั้นก็ให้เรามาตรงลูกศรขึ้นนะคะ เพื่อจะเซฟนะทุกคน ปึ้ง แล้วก็กด export ไปเลย อ่า เท่านี้เพลงจะมาแล้วนะคะทุกคน อ่า เท่านี้คลิปจะได้แล้วนะคะ ทุกคนมาอยู่ในที่ตัวโฟโต้บุ๊กของเราแล้วนะคะ โอเค ปุ๊บ นี่ ก็มาอยู่ที่โฟโต้นี้ตัวแล้ว เห็นไหม อ่า โอเค แล้วหลังจากนั้นนะคะ ทุกคนก็ให้มาที่ Instagram ปุ๊บ อ่า แล้วก็มาเลือกบวกตรงนี้ แล้วก็กดที่ Reels นะคะ โอเค แล้วพอเราได้ปุ๊บ อันนี้ใช่ไหม ให้เรากดบวก นี่ แล้วเราก็กดเพิ่ม อ่า ทุกคน แล้วใช้เสียง โค้ชแอร์ใช้เสียงนี้ Monkey เออ นี่ ประมาณนี้ โอเค ปุ๊บ อย่างนี้ใช่ไหมคะ เราก็กด เซฟ แล้วก็แชร์ได้เลยนะคะ โอเค เป็นยังไงกันบ้าง ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ถ้าใครดูครั้งแรกนะ โค้ชแอร์จะบอกเลยว่ามันอาจจะงงๆนิดนึงเนาะ แต่ถ้าแบบทำไปเรื่อยๆแล้วอ่ะ เดี๋ยวมันก็จะชินเองนะคะ โอเค อันนี้เป็นเทคนิค ง่ายๆนะคะทุกคนแล้วก็มี trick อีกหลายๆอย่างเนาะสำหรับใครที่สนใจเรื่องวิธีการทำ Reels นะโค้ชแอ้มีคอร์สนะคะปั้น Reel นะบน Instagram นะคะตอนนี้กำลังมีราคาพิเศษเลยนะคะเชื่อเลยว่าใครที่วันนี้ยิง ad อย่างเดียวแล้วไม่ปังนะถ้าคุณอยากเปิดค่าการมองเห็นอยากใช้ Reel ให้ปังนะคะทุกคนให้ทุกคนนะโค้ชแอ้แนะนำเลยสำหรับใครที่วันนี้อยากจะแบบ ทำสินค้าให้ดูน่าสนใจอยากเพิ่มผู้ติดตามนะคะตัว Reels นี่คือมาแน่นอนเลยนะคะสำหรับใครสนใจเรียนกับโค้ชแอ้นะอย่าลืมทักไลน์สามารถทักไลน์ โอ เอ ของโค้ชแอ้มาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยแล้วก็สวัสดีค่ะ